สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาช้อปปิ้งแล้วเราขอคุณแม่เข็นเองเลยค่ะก่อนแรกเราต้องเอารถเข็นวันนี้เราจะมาซื้อวัตถุดิบค่ะใช่ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานเรามาซื้อของที่เดอะมอลล์นะคะมีอะไรให้เลือกเยอะแยะมากเลยค่ะแล้วก็มีรถเข็นคันจิ๋วค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง ก่อนเข้าต้องล้างมือด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานมาซื้อผักค่ะ เราจะไปซื้ออะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ข้าวหากะเพราก่อน
ข้าวโพด น้องชอบกินข้าวโพด
เอาคอนด้วยเหรอโอเคโอเคอ่ะ
น้องชอบกินข้าวโพด
โอเค
วันนี้ได้ของเยอะๆเลยค่ะ เราไปจ่ายตังค์กันค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งวิ่งวิ่งให้ด้วยนะคะตะกดตามช่อง Little Ing ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ